กราบสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมลุงเขียวเซียนอีสานครับผม
สวัสดีครับพ่อตาเซียนอีสานครับผม
มื้อนี้กะมากะสิมาหาลุงก่อนเนาะ
มามาหน้าลุงก่อนไป
โอ้เพิ่นอยู่ไสเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังกะจังไปหาเพิ่นเนาะ
เพิ่นไปเพิ่นว่าเพิ่นใส่เบ็ดไว้เพิ่นพยายามแล้วเด้
เด้
พยายามก่อนแล้ว
อ๋อไปก็ติดตามไปหาเพิ่นกันไป พูดอ่ะ <laughs> ป้าต้อเสียว่าลุงเลยลุงก่อน
อย่าคือบ่ลุงเอ้ยเสียนั่นน่ะว่าหนาวอ่ะ
ไปไปไปพอถามไปเพิ่นกันน่ะเฮ็ดหยังกันนี่
โอ้ลมหนาวนะพี่น้อง
โอ้ยเอาวัดดีแฟนครับไปเป็นลุงก่อน
คือว่าว่าใส่เบ็ดไว้ว่าจะมายามเบ็ดน้ำไผ่
เสี้ยนนี่มันต้องมีส่วนเนี่ยสวัสดีครับผมลุงกอดเซียนอีสานครับแต่ท่านถือว่าเซียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียเมียเสือไงว่าลูกอ่ะ
เว้ยอันนี้ มันล่องมือหนึ่งนอนรับ หมูน่ะชุ่มขี้เมาเหล่าละนั่งอยู่ข้างมันว่ามันโถมันละโคขี่ยาใส่จนเต็มข้อล่อไหม
จักจักเย็นบ่เฮ้ยนี่
ว่า ว่าคุณเดือนมันหลายเดือนแล้ว
เอาอันใส่เบ็ดเนี่ยยังใส่เบ็ดเนี่ยยังนี่
โอ้ยเนี่ยแต่ปกติเนี่ยเดือนเนี่ยนี่ไม่ดีแล้วครับ
เอากูมากูไม่หลายหลังเอาตัวนั่น
ครับ
เอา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 มาเบ็ดมาถือซอยเบ็ดเอามาพี่
เฮ้ย
ไปไปไปใส่ทางไหนเนี่ย
เดือนใส่น้ำให้น้ำหน้าจะฟ้องจะว่าแกเนี่ย
โอ้ใส่ไว้น้ำหน้าตะขวาง
เออแล้วก็เบื้องหลังนี่ก็นะ
เบิ้งในพี่น้องเป็นไหนเบิ้งหน้าเพิ่นแหน่ เอา ได้อยู่ตัว <laughs> ปลายังนี่
ตวงเงี้ยเดียนกินนี่เดียนครับ
เยี่ยเดียนปลาตองกับกินเด้อ
ไว้กันเนี่ยเขาหมักเนาะ
เด้
โอ้
เอา
ได้ไปนี่ละ
เอาเอา
มามามัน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 เมื่อจะสิมามันเหมือนเบ็ดกำหนึ่งหรือว่าท่านได้ปลาอยู่
เอาครับผม
ปลาเป็นมัวเป็นมัวอยู่ไหม
ไปไปเบิ้งน้ำกัน อุ้ยเรื่องอะไรพี่น้อง การหาอยู่หากินของเซียนอีสานของลุงกวนนี่เบิ้งแน่ น้ำมูนี่กับพี่ตลอดเพิ่นคือเก่าดิพี่น้องนี่ <laughs> ไม่ยังอีก
ตายเสียแหเลย
ยัง
ตายเสียแห โอ้ยเอาแล้วก็เราหัวหน้ามันขึ้นเสียชีวิตกันเนี่ย
ไม่ยัง
เออ
ไปยัง
เอ้ย
โอ้ปลาโดปลาโด
เอาขอไล่หน่อย หลายคักหลายเนี่ยตายเสียชีวิตแล้ว
เอาปลาโดก็กิน
ว่ายมันบ่เรียกเนี่ย
ชูเงียอีกอ่ะพี่น้อง
ปกติเป็นปลาเข็งหน่อยไม่กินมันเห็นปลาเข็งก็คือ
พี่ ไปทางไหนอีก
นาเลี้ยง
นี่แล้วครับ ใส่น้ำให้น้ำหน้าจะคล้องนี่ละ
โอ้ไปทางพี่
ไม่นะผมก็จะกัดเลยปลาคอปลาดุกพอเอ้ย
โอ้รอบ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 มีบ่นี่
ดังหรอครับซุ่มนี่แหละได้ปลาไหลไปอ่ะ
อ
โอ้ยหืลังนี่แสดงว่าเป็น
ม
เราเปรต
ไปไปพอท้าไป โอ้ไปไหนไปไปนะพี่น้อง
นี่ก็รอบเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม หัวตะเลปลาสองตัวมาเบิ่งเบ็ดได้เบ็ดเป็นหอบ
ใส่ไว้เด้อ
ที่หัวหน้า
ฮะ
เอาบังกันนะ
มีบ่มีบ่อยู่บ่
โอ้โอ้เออเออหลังนี่ครับ
โอ้ปลาตองโอ้ปลาตองต้นไหม
เอา ดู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 ปลาตองปลาตอง อุ้ย
เว้ยตัวปลาตอง
ดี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 
ตุ๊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 ตัวปลาตองไป
โอ
โอ้
้ บ้านนี้
เฮ้ยอีพ่ออีแม่เลย
สองตองสองตองแล้วสองตองแล้วสองตองแล้วพี่น้อง
เอ้ยยกโป้ทำแม่ยกโป้ทำแม่ว้าย ได้ลาบแล้วได้ลาบแล้วพี่น้องมานี่
กินเนื้อเดียด
โอ้ย
เอาเนี่ยนั่นมันใส่ตัวนี้เลย
ฮะ
นี่นี่
ไว้
เนาะ
เนี่ยกิเลสโคตรเรื่องแล้ว
เออตัวนี้หลังเนี่ย
แม่นบ่
ว่า
ปลาตองเนี่ย
เรื่องปลาตองบอกบอกผมเนี่ย ไปเลี้ยงมันเนี่ยนั่นก็คนกัน
โอ้
ใส่อยู่หน้าเขาก็กระไดมันก็โอ้ย รับใส่
เนี่ยพี่น้องเบิ่งแน่ เพจหน้านี่ ทั้งผือทั้งเข่าทั้งน้ำ
บอกกันพี่น้องเนี่ยว่านี่แหละนั่นไอ้ที่ว่าช่วงน้ำตัวมันช่วงมาหาอะไรหมู
อืม ไว้นี่แหละครับ อยากไปใหญ่ไปพี่น้อง เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ขึ้นอยู่อยู่อยู่ท่าน
มีอยู่บ่บ่อยู่
อยู่อยู่
ใส่ไปยังไปยัง
เออพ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 อ
ก็น้อย
โอ้กระหล่นก้นละ
บ่หน่อยดอกซ้ำนี่ เอาพี่น้อง
เออ
น่า สิได้คนย้อนอยู่นี่
เอา ลบหนาวหาเลยมื้อนี้เพิ่น
โลกเสรีละเอียดลาดออกปาก
โชั่ว หุ่นชั่วหุ่น
แม่นครับก็จะว่าตัวครับ
ชั่วร่างกาย
มาให้มาหน้าตะขวาง โอ้ยลงในพี่น้อง เอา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  โอ้ห้อยเพิ่น เออ
เฮ็ดลาเฮาไปเต้ากันไว้สั่นเฮาเฮามันยังอยู่กับเก่ามันอยู่เบิด
มันหน่อยมันได้เปีย
กินเราต้นอะไรพ่อนาเอ้ย
ใส่
ครับครับไปไปเฮ้ยไปไหมไปไปพุ่นพุ่นพุ่น
มากันนะกันนะ ใส่หน่อยลูกก่อน
พุ่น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 
จักแล้วแต่มันสิอยู่บ่อยู่แล้วมันนั่นเป็นคุ้มหยุงมันนั่น
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
อ่าป้าตัว
โอ้ยตัวปลาคอไหม
เอา
ตะลูกตะเต่ามันตัวนี้
เขาทาตัวไหนหาอยู่หากินแม่นลูก
แต่เมียมันไปใส่ละ
หุ่น
กวนใส่เบ็ดแม่
หุ่นเดียวกันหุ่นเดียวกัน
หุ่นอยู่หน้าเจ้าของหน้าใส่ว่าได้ไปไกลเลยหาแต่หน้าเจ้าของก็กินเบิดเดี๋ยวว่านะแต่
แม่นบ่
นี่น้ำยังคือเพียงเดียวนี่บกลงนี่
เรือลายอยู่ติน้ำ
ปลามันก็ควันอยู่นี่เบิด
บ่น้ำเขาเรือลายอยู่ติน้ำอยู่นี่เลือกอยู่ติ
เสียอยู่หลายอยู่ครับ
เอ๊ะ วาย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 มามาพี่น้องมา ตัวติ ไปยังกดรวด
เดี๋ยวพ่อยา
เดี๋ยวพ่อยางลูก
โอ้ยบ่ยามสิยามมันขึ้นอยู่นี่
บอกว่าพ่อยาเพิ่มขึ้นโอมา
บ่แล้วผมก็ใส่มาหลายคนว่าเนาะ
เบ็ดก็บ่หลายเบ็ดสี่สิบห้าสิบหลังเนาะลูกก่อน ยามรอบมันยังพอตา
ทำแล้วรอบ
เด้
ถามหนูนะ
อีเบิ่งกันน่ะคันว่ามันแล้วๆเบิ่งกับผลสรุปเบิ่งกันน่ะ วัดอยู่คนละตัวยังปลาตองแม่นอยู่คนละตัวให้พี่น้องเบิ่งได้มั้ยยัง
โอ้ยเอาขึ้นไปเลยต่อห้ามมันหลุดมันจะบ่ได้เก็บ
ติ เอาเอาไปเบิ่งแต่ไปโชว์อยู่พุ่นหม่องกูกวางเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันไปยัง
โอ้ยปลาโดน้อยหลายปานนี่เฮ็ดจังไดมันจังสิมีปลามันบ่กินหมดก่อนบ่
ปาดโอ้ เอากับปลาโดปลาโดหลายนี่มันสิมันสิไหลแหบปลาน้อยเห็นบ่ลูกก่อน
โอ้ยปลาน้อย มันสิมากดไปแย่งมาเสียมันนั่นแหละครับเนี่ยมันมักตัว
โอ้แม่นบ่
ปลาดุกนี่กัดขาดเดี๋ยวต้องหัวของโลแล้ว
อืม
นี่ก็ได้
มันสิทื่นเลยแม่นบ่
ครับ
เอา ก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิเป็นจังได ว่าพุ่นละไปเบิ่งลุงกวนว่าสิเบิ่งผลสรุปเฮาอยู่หั่นลุงกวนว่าเอาขึ้นเป็นอันเนี้ยมันสิบ่ได้อยู่ได้กินพะนะว่า
ลงนี่เฮ็ดจังได๋ได้
<laughs> ปลาโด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 คือใจสอไว้แต่เหรอ
ไงนั่นคือได้ตายแล้วก็มาดูมาดูว่ามีนี่
แม่นบ่ บ่เลี้ยงบ่เลี้ยงใหญ่ๆจะซื้อปลาโดนี่เห็นบ่
ได้หน่อยมาดูไว้นี่
อืมใจตัวใหญ่ใจน้อย ใจสอ
ได้หน่อย ตายแล้ว
อืมอืมอืม <coughs> เอาใส่มาพอท้าบาดนี่ มาเบิ่งกันน่ะ
เพิ่นก็บ่ถาม แล้วมันแค่มือเลี้ยงเนี่ยมาล่มนั่นมันบ่อนเขาบ่อนโอ้ยได้สี่ห้าตัว
โอ้ย
พอได้กิน
เอาสิคือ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 สิพากันยกแต่ปลาตองปลาคอปลายังบ่เอาติ
โอ้ย อยู่กับมาพี่น้องเบิ่งในคุ้มบ่หลายเว้ยอ้ยากอายพี่น้องเว้ยมันบ่หมันไหม
โอ เอา ปลาคอได้สองปลาดูปลาโก
ดูอีกตัวนึง
ดูหน่อยตัวหนึง
ตัวหนึ่ง ปลาตองได้สอง
สองสอง
เอากับพ่อได้อยู่ได้กินบ่ลุงก่อน
โอ้ยมันก็เลี้ยวคาบเลี้ยวง่ายเลยเด้บ่ได้
โอ้ สบาย
ซื้อไปหาไปบ้านเฮาไหม
ถือว่า แต่ว่าเท่ากับ จังไปหามาอีกเป็นเงี้ยเดียน
ครับผม
ถ้าปลาตองนี่ใส่เงี้ยหยังมันสิกินดี
ปลาตองนี่สู่มาแต่เก่ากะ มันบ่เคยใส่เงียอื่นจักเที่ยเว้ยมึงแปลงมันบ่อนอยู่พุ่นมีแต่ปลาเงียเดียนนี่แหละครับ
ใส่เงี้ยเดียน
ปลาเอาเอาเงี้ยปลาลูกคอกสิบ่ดีติ
เงียปลาลูกคอกมันต้องเป็นย่ามมันเด้
ปลาคอก
แม่นบ่
มันก็ต้องกินเป็นย่ามมันคือกัน
แม่นว่าปลาลูกคอกกินไปย่ามบ่
ย่ามคือย่ามหน้าเดือนแปดเดือนเก้าหน้าปลาลูกคอก
เออปลาคอกมันต้องใส่ช่วงหน้าฝน
โอ้
แม่นหน้าฝน
ปลาตอง
คัน
ปลาตอง
ใส่
เฮาเป็น
หลายๆนี่กินกูหลังคือกันครับ
คันเฮาเป็นเหยื่อจี้ดีดเป็นเหยื่อปลาเฉียงหน่อยมันสิเป็นไดปลาปลาตอง
เนี่ยปลาเข็งหน่อยนี่ปลาตองบ่ใครกินว่ะกิน
แต่สิ
อัน
มันจะเป็นปลาคอ
เงี้ยจิเลียด
ปลาคอปลากด
กินเลี้ยวปลาตอง
ปลาคอ
ส่วน
โอ้ย
ปลาคอนี่โพดแล้วมีแต่บักใหญ่ๆล่ะกินได้
มากจะเป็นปลาควายนี่เงี้ยปลาแข็ง
บักสะโดสิบ่เอาแขบฮ้อพอติกัน
ให้มันปลาเข็งหน่อยไม่กินเพิ่นว่ะปลาเข็งหน่อยกินเด็ดแล้วเพิ่นสิไม่เห็นปลาเข็งหน่อยลีๆเพิ่นสิเมียนแล้วเพิ่นสิพาไปนั่นล่ะ
เอ อ
มาดูปลาขนาดที่ลงปลาเข็งมา
เอา ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินนอนลุงกรพอทาเนาะ
ครับผม
ก็เฮาก็จังไปให้น้องใหม่ให้พี่น้องเบิ่งเสียหยังหาหยังก็จังติดตามเบิ่ง
ตามไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ฝากทาง YouTube ทางเพจทางนั่นของเฮาว่าเซียนอีสานสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับผม
ก็จังติดตามเบิ่งก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพาจากพี่พาจากน้อง ไปให้น้องใหม่ให้พี่น้องเบิ่งตอนลุงกรไปหยังก็จังติดตามเบิ่งเนาะ
ครับผม ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผ
สวัสดีครั
ม
บ